โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
การเล่าเรื่องเป็นการสื่อสารได้เป็นเรื่องสำคัญในโลกยุคนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast หัวใจการนำเสนอ เป็นเรื่องราวที่เห็นเขาแบ่งปัน ก็เลยนำมาส่งต่อนะคะ จากหนังสือชื่อ one hundred Things Every Presenter Needs to Know About People ค่ะ เขาก็สรุปในหัวใจของการนำเสนอนะคะ หนึ่ง หนึ่งในหัวใจหลักของการนำเสนอที่ดี ก็คือเราต้องรู้จักผู้ฟังให้ดี เพื่อที่จะได้เตรียมเนื้อหาและรูปแบบการนำเสนอให้เหมาะสมกับผู้ฟัง หัวข้อนี้ยึดถึงผู้ฟังเป็นหลักนะคะ การที่เราจะนำเสนอเรื่องราวอะไรสักเรื่องหนึ่ง ข้อสำคัญเราต้องรู้ว่าผู้ฟังเป็นใครถ้าเราสามารถรู้ได้ก็ทำให้เราเตรียมเนื้อหาได้ดีขึ้น แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าผู้ฟังคือใคร เราก็ต้องมองกลุ่มเป้าหมายของผู้ฟังเป็นหลัก แล้วก็นำเสนอไปนะคะว่ากลุ่มผู้ฟังของเรามีเป้าหมายหลักคือใครคะ สอง ในการเตรียมการนำเสนอทุกครั้ง เราจึงต้องขอข้อมูลเกี่ยวกับผู้ฟังเสมอนะคะว่าเป็นใครบ้าง มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะพูดมาบ้างแล้วมากน้อยระดับใด หรือถ้าเป็นภายในองค์กร ถ้าเรากำลังพูดเรื่องเดียวกันกับผู้ฟังต่างกลุ่มกัน เราก็ควรจะมีรูปแบบการนำเสนอที่ต่างกันออกไปด้วยนะคะ สาม การรู้เพียงข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับคนฟังนั้น เอาเข้าจริงก็ยังไม่เพียงพอนะคะ เพราะมีสิ่งสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่เราควรทำความเข้าใจให้ดีก็คือจิตวิทยาในการฟังและรับรู้ข้อมูลข่าวสารค่ะ สี่ ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้ พรีเซนต์อะไรให้ตาย คนฟังฟังยังไงก็ไม่รู้เรื่อง เพราะเราสื่อสารไปด้วยวิธีที่ไม่สนับสนุนให้คนฟังเข้าใจได้ง่าย ข้อนี้ก็คือว่าการที่เราจะพูดเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง เราควรต้องศึกษาเรื่องนั้นให้รู้และเข้าใจอย่างถ่องแท้หรือให้รู้พื้นฐาน background ก่อนนะคะ เพราะเรื่องนี้ก็เคยทำในอาชีพของตัวเองเหมือนกัน ครั้งหนึ่งเคยต้องสอนคอมพิวเตอร์ในวิชาใหม่วิชาหนึ่ง เนื้อหาวิชานี้ค่อนข้างจะยากนะคะ ก็ศึกษาอยู่นานเป็นเดือนเลยค่ะ กว่าจะดึงความเข้าใจเป็นกรอบ ให้เข้าใจว่าเราควรจะพูดประเด็นยังไง อย่างไรบ้าง แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดลึกซึ้งในเนื้อหานะคะ แต่เราก็เข้าใจเนื้อหานั้น เพราะเราได้ศึกษาพอสมควรแล้วค่ะ ห้า คนเรารับรู้ข้อมูลได้ทีละนิด ดังนั้นถ้าจะพูดในเรื่องที่ข้อมูลมากๆ กรุณาค่อยๆป้อนข้อมูล และแบ่งการนำเสนอออกมาเป็นหลายรอบย่อยนะคะ ก็คือแบ่งเนื้อหาย่อยๆ ให้เข้าใจง่าย และพยายามให้ข้อมูลทีละนิดเป็นสำคัญค่ะ หก การเล่าที่มาของเรื่องที่นำเสนอ เพื่อปรับฐานความเข้าใจคนฟังก่อนทุกครั้ง เป็นสิ่งที่เราควรทำ อย่าลืมนะคะว่า คนฟังไม่ได้มีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนั้นเท่ากันทุกคน ดังนั้นการปูพื้นฐานให้ทุกคนเข้าใจเรื่องราวเหล่านั้น จึงเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องราวที่เป็นเรื่องยากๆนะคะ ดังนั้นการสร้างพื้นฐานให้ทุกคนรู้เท่าเทียมกัน เท่าที่สามารถทำได้ตอนเริ่มต้น ก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เจ็ด คนเรามักจะเลือกรับข้อมูลเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมาก่อนแล้ว การจะทำให้เชื่อในเรื่องอื่น ให้เริ่มจากการทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าผู้พูดเชื่อในสิ่งเดียวกันกับพวกเขาก่อนนะคะ หัวใจมันก็คือการทำให้ผู้พูดและผู้ฟังเป็นพวกเดียวกันเป็นสำคัญค่ะ แปด เป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้ผู้ฟังทุกคนเปลี่ยนความคิดมาเห็นด้วยทั้งหมดในสิ่งที่เรานำเสนอ ควรใช้วิธีค่อยๆทำให้เชื่อทีละนิดจะง่ายกว่าค่ะ เก้า พยายามเข้าใจกรอบความคิดของผู้ฟัง ยิ่งเข้าใจกรอบ ยิ่งรู้วิธีการนำเสนอให้มีประสิทธิภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ สิบ พูดเรื่องเกี่ยวข้อมูลผ่านรูปแบบของการเล่าเรื่อง พูดเรื่องข้อมูลผ่านรูปแบบของเรื่องเล่า คือสิ่งที่ให้ผลที่สุด เพราะเรื่องเล่าช่วยให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของเหตุและผล และคนเราก็จะจดจำเรื่องเล่าได้ดีจากการยกตัวอย่างค่ะ สิบเอ็ด คนเราจำอะไรได้ครั้งหนึ่งไม่เกินสี่อย่างนะคะ หากมีเรื่องให้จำมากมาย ให้แบ่งออกเป็นสี่หัวข้อใหญ่ แล้วค่อยแบ่งออกเป็น สามถึงสี่ เรื่องย่อยในแต่ละอันอีกทีหนึ่งค่ะ สิบสอง ช่วยย้ำให้คนฟังรู้ว่าเรื่องไหนสำคัญ เพราะว่าความจำของคนเรามีจำกัดนะคะ ดังนั้นการย้ำหรือการไฮไลท์ในเรื่องที่สำคัญสำคัญ และพยายามจูนหรือเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่เราพูดนั้น จะทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นค่ะ สิบสาม คนเราจะจดจำข้อมูลได้ดีในช่วงต้นของการนำเสนอมากกว่าช่วงกลาง ถ้าหากมีข้อมูลให้จำเยอะๆ ให้แบ่งการนำเสนอออกเป็นหลายๆช่วงนะคะ ให้คนฟังได้พักและรับได้มีจำนวนช่วงต้นมากขึ้น สิบสี่ วิธีช่วยให้คนฟังไม่ลืมในสิ่งที่ฟังจบไปแล้ว ลองใช้วิธีการให้คนฟังเขียนความประทับใจในสิ่งที่ฟัง และวิธีการที่นำไปใช้จริงอย่างไรต่อไปค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ผู้ฟังจดจำได้ดีขึ้นนะคะ สิบห้า เวลากับความสามารถในการ ให้ใจจดจ่อ เวลากับความสามารถในการใจจดใจจ่อกับเรื่องราวนั้นสัมพันธ์กันอย่างมากนะคะ อย่าปล่อยให้คนฟังฟังโดยไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ หรือใช้เวลาแค่ไหน เพราะจะไม่มีสมาธิ หากมีเรื่องเยอะให้แบ่งระยะเวลาออกเป็นช่วงย่อยๆแทนค่ะ สิบหก คนเราจะมีสมาธิในการฟังได้ดีที่สุด ก็คือไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ ดังนั้นแต่ละช่วง ก็อาจจะมีการพักเบรกสัก ยี่สิบ นาทีที่เราพูดจบแล้วค่ะ แล้วมันก็มีกิจกรรมต่างๆ ให้เขาได้พักและรีแลกซ์ แล้วก็มีการรื้อฟื้นความจำในช่วงนั้นได้นะคะ สิบเจ็ด คนเราเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ ลองหาทางใช้การทดลองในระหว่างการนำเสนอ และให้ผู้ฟังทำผิดพลาดได้ การฟังนั้นจะได้ผลมากขึ้นด้วยนะคะ สิบแปด บอกคนฟังบ่อยๆว่าเราพูดถึงไหนแล้ว จะเพิ่มและรักษาระดับความสนใจฟังได้อย่างไม่น่า ไม่น่าเชื่อ สิบแปด บอกคนฟังบ่อยๆว่าเราพูดถึงไหนแล้ว จะเพิ่มและรักษาระดับความสนใจของการฟังได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ เพราะเราจะมีแรงจูงใจเมื่อเห็นความคืบหน้า แม้มันจะเป็นนามธรรมก็ตามค่ะ สิบเก้า ให้รางวัลกับผู้ฟังที่มีพฤติกรรมพึงประสงค์ จะช่วยสร้างโมเมนตัมของการนำเสนอให้ดีขึ้นนะคะ และหยุดให้ความสนใจกับพฤติกรรมที่ไม่น่าสนใจของผู้ฟังบางคนเสีย แต่ต้องไม่ลืมว่าพฤติกรรมของผู้พูดส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้ฟังด้วยเช่นกันนะคะ ข้อ ยี่สิบ ความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อย สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ พยายามกระตุ้นให้ผู้ฟังนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้จริงผ่านการเสริมแรงกระตุ้น ยี่สิบเอ็ด การแข่งขันสร้างแรงจูงใจได้เสมอ ใช้กิจกรรมที่มีลักษณะคล้ายแข่งขันบ้างก็ได้ และการแข่งกับคนจำนวนน้อยๆ สร้างแรงจูงใจมากกว่าการแข่งกับคนจำนวนมากนะคะ ยี่สิบสอง จัดกิจกรรมกลุ่มและเดี่ยวให้เท่าๆกัน และปล่อยให้ผู้ฟังตัดสินใจและควบคุมด้วยตัวเองทุกครั้งในทุกกิจกรรมค่ะ ยี่สิบสาม การฟังที่เก็บเงินค่าเข้าฟัง เบื้องต้นผู้ฟังจะประเมินค่าสูงกว่าการฟังแบบไม่เก็บเงินเสมอนะคะ เรียกว่าการเรียนฟรีกับการเรียนที่มีการเก็บเงินบ้าง ก็ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ต่างกันนะคะ เพราะโดยปกติอะไรที่ฟรีเขามักจะมองข้ามและไม่ให้ความสนใจ ในขณะที่การเรียนที่เก็บเงินบ้างไม่ต้องสูงมาก จะสร้างความสนใจให้เขาใฝ่รู้มากขึ้น เป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะ ยี่สิบสี่ ถ้าอยากกลมกลืนกับผู้ฟังให้แต่งตัวเหมือนกับพวกเขานะคะ ยี่สิบห้า คนเราจะรับฟังได้ดีจากคนที่เรารู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน ก่อนนำเสนอจึงควรมีเวลาทำความรู้จักกับผู้ฟังของเราให้มากที่สุดนะคะ ยี่สิบหก บอกสิ่งที่รับจากการลงมือทำ หรืออันตรายจากการไม่ลงมือทำ ตามที่กำลังแนะนำ จะช่วยกระตุ้นให้ผู้ฟังเต็มใจและสนใจฟังมากขึ้นนะคะ ยี่สิบเจ็ด ถ้าไปงานที่มีผู้พูดหลายคน พยายามพูดเป็นคนแรกให้ได้นะคะ ยี่สิบแปด ถ้าอยากให้ผู้ฟังจดจำได้ขึ้นใจ ให้เขียนลงไปในกระดาษ ไม่ใช่พิมพ์ลงคอมพิวเตอร์นะคะ ยี่สิบเก้า ถ้าอยากให้ผู้ฟังทำกิจกรรมอะไรจริงสักอย่าง เช่นกิจกรรม A ให้ขอร้องคนฟังให้ทำอีกกิจกรรมที่ใหญ่หรือยากกว่า สมมติเป็นกิจกรรม B นะคะ แน่นอนว่าผู้ฟังก็จะปฏิเสธกิจกรรม B แล้วกลับไปทำกิจกรรม A เพราะด้วยความเต็มใจนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ สามสิบ ซ้อมและซ้อมคือวิธีที่ดีที่สุด เพื่อการสร้างการนำเสนอที่สมบูรณ์แบบ นั่นก็คือ หัวใจของการพรีเซนต์นะคะ อาจจะดูเยอะไปสักนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราเข้าใจในหลักการของการพรีเซนต์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าหรือการนำเสนอ เราก็จะสื่อสารได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันโสถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast